สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับการล้างขวดที่มีคราบตะไคร่ติดอยู่ให้ออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะใช้ได้กับทั้งคราบตะไคร่ราดำที่ติดอยู่ก้นขวด โดยเตรียมสิ่งของแค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็คือน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูที่เรานำมาประกอบอาหารนี่เลยค่ะ และข้าวสาร ข้าวสารที่เราใช้หุงข้าวประจำวันนี่เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เทข้าวสารลงไปในขวดเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะ ข้าวสารประมาณ1กำมือ น้ำส้มสายชูประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปในขวด แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าค่ะ วิธีการนี้นะคะ ใช้ได้กับทั้งขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระบอกน้ำพลาสติก บางครั้งเราทิ้งน้ำไว้ในขวดนานๆ ก็จะมีคราบตะไคร่ขึ้น ใช้วิธีการนี้นะคะ รับรองเลยว่าคราบตะไคร่หลุดออกอย่างง่ายดายค่ะ พอเขย่าไปสักพักนะคะ เราก็มาดูที่ก้นขวดว่าคราบตะไคร่นั้นหลุดออกไปหรือยัง ถ้าหลุดออกไปหมดแล้วก็เทข้าวสารกับน้ำส้มสายชูในขวดทิ้งไปเลยค่ะ ล้างน้ำเปล่าดูก็จะเห็นได้ว่าคราบตะไคร่นั้นหายไปหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือทิ้งคราบเลยค่ะ จากนั้นก็นำขวดมาล้างด้วยน้ำยาล้างจานให้สะอาด ล้างด้วยน้ำยาล้างจานจนสะอาดแล้ว ให้นำน้ำร้อนมาลวกขวดหรือกระบอก เพื่อให้มั่นใจในเรื่องของความสะอาดค่ะ นั่นก็เป็นเคล็ดลับการล้างคราบตะไคร่ในขวดหรือกระบอกน้ำ เป็นเคล็ดลับคู่ครัวที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ